สวัสดีครับ พบกับ UREKA Aquarium กันอีกแล้วนะครับ EP นี้ครับเป็น EP ที่ 16 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาต่อจากที่ได้พูดเอาไว้เลยนะครับ ว่าวันนี้จะมาเจาะลึกกันเรื่องของปุ๋ยนะครับ ให้แบบเน้นๆกันเลยทีเดียว แต่ก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวมาที่คำถามที่ท่านผู้ฟังถามกันมานะครับ ว่ามีความสงสัยครับว่าโรทาร่าที่เขาเลี้ยงเนี่ยมีรากออกมาตามข้อเนี่ยเยอะมาก ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วมันจะหายไปไหมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาการรากออกตามข้อเนี่ยมันมีอยู่หลายอย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือถ้าสมมุติว่าเราตั้งตู้ใหม่ๆ แล้วเราปักต้นไม้ลงไปในดินนะครับ โดยเฉพาะต้นที่มันเป็นใบบกนะครับ เวลาปักต้นไม้ใบบกลงไปในดิน 2 สัปดาห์แรกเนี่ยรากมันจะออกตามข้อเยอะมาก อันนี้เป็นปกตินะครับ อันที่จริงแล้วผมเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ ก็คือตอนปักโรทาร่าใหม่ๆเนี่ยรากก็ออกตามข้อเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็พอนานๆไปเรามีการตัดแต่งต้นไม้นะครับ ต้นไม้มีการเติบโต อาการรากออกตามข้อนี่ก็จะหายไปเองนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วง แต่มีอีกกรณีนึงก็คือสมมุติว่าเราปลูกต้นไม้มานานแล้ว แล้วอยู่ๆวันดีคืนดีมันมีอาการรากออกตามข้อทุกๆข้อเลยแล้วก็เยอะมากเนี่ย อาการอย่างนี้จะเกิดจากขาดสารอาหารในดินนะครับ จนต้นไม้ต้องหยั่งรากออกมาเหนือดินเพื่อที่จะดูดซึมสารอาหารที่อยู่ในน้ำแทนนะครับก็วิธีแก้ก็ง่ายๆครับ ถ้าเจออย่างนี้ก็ฝังปุ๋ยนะครับ อาการก็จะดีขึ้นเองครับผม เอาละครับสำหรับประเด็นหลักในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของปุ๋ยนะครับ ผมเองเนี่ยครับในฐานะคนที่ศึกษาหาความรู้ด้านปุ๋ยมา แล้วก็ ทำการทดลองปุ๋ยในแบบของตัวเองมาทำให้มีความรู้อยู่บ้างก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับ บวกกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับได้คุยกับพี่ทอมนะครับเจ้าของแบรนด์ปุ๋ยวิสาหลายๆคนอาจจะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับ ตัวพี่ทอมเองเนี่ยเขาก็เป็นผู้ที่ทำงานด้านนี้อยู่นะครับ แล้วก็ พูดได้ว่าอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งนะครับที่มั่นใจได้นะครับว่าเป็นคนที่มีองค์ความรู้นะครับ พอดีได้คุยกับพี่ทอมแล้วก็แบ่งปันความรู้กันนะครับ ก็ได้ความรู้จากพี่ทอมมาเยอะเลยนะครับ วันนี้ก็ มาพูดให้ทุกท่านฟังแล้วกันว่าสิ่งที่เราจะพิจารณาเวลาเราเลือกซื้อปุ๋ยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของคุณภาพปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่เขานำมาทำปุ๋ยไม้น้ำโดยเฉพาะที่เป็นปุ๋ยน้ำเนี่ยมันจะมีอยู่หลายเกรดด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละเกรดเนี่ยมันก็จะแบ่งตามเลนจ์ราคานะครับ โดยเกรดที่เป็นที่ยอมรับนะครับว่าเอามาใช้ทำปุ๋ยไม้น้ำได้ก็คือเกรดแลบนะครับ แต่ก็จะมีเกรดที่สูงกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือปุ๋ยเกรด AR เป็นต้นนะครับ ตัวผมเองเนี่ยช่วงที่ผ่านมาผสมปุ๋ยใช้เองนะครับ พัฒนาสูตรเองเนี่ยก็จะเป็นการใช้ปุ๋ยในส่วนของเกรดแลบนะครับ ซึ่งก็มีความบริสุทธิ์ในระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าใช้ได้เลย แต่ว่าในส่วนของเกรด AR เนี่ยมักจะไม่นิยมใช้ในการทำปุ๋ยไม้น้ำเพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงนะครับ ก็เห็นจะมีแต่พี่ทอมเนี่ยกล้าเอาปุ๋ยเกรด AR มาใช้นะ แต่ประเด็นหลักๆเลยในเรื่องของคุณภาพปุ๋ยเนี่ยก็คือ การเก็บรักษานะครับ ยิ่งปุ๋ยมีความบริสุทธิ์มากเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีความสามารถในการเก็บรักษาได้ยาวนานมากเท่านั้นนะครับ ปุ๋ยที่มีความบริสุทธิ์ต่ำนะครับ ปุ๋ยเกล็ดทั่วไปที่เขาใช้ในการเกษตรเนี่ยพวกนี้เวลาผสมน้ำจะบูดได้ง่ายนะครับ ก็ในฐานะคนที่ใช้ปุ๋ยเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าปุ๋ยที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีอาการของการตกตะกอนไหมมีอาการบูดไหมอาการบูดก็จะอยู่ในลักษณะของการมีเมือกต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอาการของการปนเปื้อนเชื้อโรคเนี่ยแหละครับถ้ามีอาการตามนี้ก็อาจจะบอกว่าเป็นปุ๋ยที่ขาดคุณภาพไปนะครับ ก็ต้องระมัดระวังครับเวลาเลือกซื้อปุ๋ยให้เลือกซื้อที่มันสะอาดบริสุทธิ์นะครับ ในส่วนของประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นที่ 2 ที่เราใช้พิจารณาในการเลือกซื้อปุ๋ยก็คือเรื่องของประเภทปุ๋ยที่เราเลือกจะใช้นะครับ จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าปุ๋ยในตลาดทุกวันนี้เนี่ยมันมีหลากหลายแบบมากเลยนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นง่ายๆ อย่างแรกก็คือปุ๋ยแบบปุ๋ยรวมนะ ก็คือในขวดเดียวเนี่ยมีสารอาหารครบเลย เหมาะกับการใช้งานที่ง่ายสะดวกก็คือกดใช้ทีเดียวจบนะครับ ปุ๋ยแบบนี้ส่วนมากแล้วจะเป็นแบรนด์ของต่างประเทศนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีในการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับ กระบวนการนี่จะปนเปื้อนไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาปุ๋ยหลายชนิดมารวมกัน โดยเฉพาะธาตุเหล็กเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการบูดได้ง่ายมากนะครับ ในแบรนด์ไทยเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นปุ๋ยประเภทนี้มากนักนะครับ แต่ว่าจะมีพี่ทอมเนี่ยแหละที่ทำปุ๋ยเป็นปุ๋ยรวมนะ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ในส่วนของปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยอีกประเภทหนึ่งก็คือปุ๋ยที่มีการแบ่งประเภทเป็นปุ๋ย K ปุ๋ย NPK แล้วก็ปุ๋ยธาตุรองนะครับ ปุ๋ยแบบนี้จะมีความ flexible มากกว่าก็คือเราจะสามารถปรับสัดส่วนของปุ๋ยได้ง่ายนะครับ เช่นว่าเราจะเพิ่มธาตุ K หรือว่าเราจะปรับลดธาตุ NPK เราก็แค่ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเท่านั้นเองนะครับ ข้อเสียของปุ๋ยแบบนี้ก็คือเราต้องซื้อหลายขวดนะครับ แล้วมันอาจจะต้องใช้งบประมาณเยอะนะครับ ใน 1 ตู้เราก็จำเป็นต้องมีอย่างน้อยแล้วครับ 3 สูตรก็คือปุ๋ยสูตร K ปุ๋ยสูตร NPK แล้วก็ปุ๋ยธาตุรองนะครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าเราจะปรับการใช้ปุ๋ยนะครับ เพิ่ม K ลด NPK อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนสำหรับมือใหม่แล้วก็อาจจะต้องไปคาดเดาเอานะครับ ว่าต้องลองไปปรับสัดส่วนของปุ๋ยด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งมันจะยุ่งยากหน่อยนึงนะ ในขณะที่ถ้าเราใช้ปุ๋ยสูตรเป็นปุ๋ยรวมเนี่ย เวลาเราใช้มันก็จะค่อนข้างง่ายก็คือใช้สูตรหนึ่งต่อตู้หนึ่งเลยนะครับ เวลาถ้าตู้เกิดปัญหาอะไรเราก็เปลี่ยนสูตรปุ๋ย มันก็จะไม่ต้องมาปรับอะไรให้ยุ่งยากมากนักนะครับ ก็อันนี้ลองไปศึกษากันดูนะครับ ว่าชอบแบบไหนอะไรยังไง ก็ไปเลือกซื้อตามที่เราคิดว่าเราสะดวกและก็ถนัดนะครับ ในส่วนของผมช่วงนี้ก็ได้ปุ๋ยพี่ทอมมาพี่ทอมเขาฝากมาให้ทดลองใช้นะครับ ต้องขอบคุณพี่ทอมมากนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากสนับสนุนพี่ทอมนี่ก็ไปอุดหนุนแกได้นะเอาละครับมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ก็ประเด็นต่อมาที่เราจะพิจารณาก็คือเรื่องของประสิทธิภาพการใช้ปุ๋ยนะครับ เวลาเราจะเลือกซื้อปุ๋ยเนี่ยเราก็ต้องดูเขาเรียกว่ารีวิวนะครับ ดูว่า ผู้คนที่ใช้ปุ๋ยแบบนี้กับตู้แบบนี้เนี่ยมีผลลัพธ์ยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าสัดส่วนของธาตุอาหารในปุ๋ยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นศิลปะนิดนึงนะครับ สัดส่วนต่างๆธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองแล้วก็จุลธาตุเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีความละเอียดอ่อน ผมเองในฐานะคนที่ผสมปุ๋ยแล้วก็พัฒนาสูตรปุ๋ยเองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าระหว่างที่ผมพัฒนาเนี่ยผมเจอปัญหาค่อนข้างเยอะนะในการปรับสัดส่วนของสูตรปุ๋ยต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าธาตุอาหารบางชนิดเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเช่นธาตุอาหารหลักนะครับ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมเนี่ยคือธาตุอาหารที่จำเป็นจะต้องมีในตู้ไม้น้ำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสัดส่วนในการใช้มันเนี่ยแตกต่างไปตามแต่ละสภาพของตู้แต่ละคนเลยนะครับบางตู้เนี่ยมีปลาเยอะมีต้นไม้น้อยก็จะเหมาะกับการใช้ปุ๋ยที่มีธาตุอาหาร K เป็นหลัก หรือว่าบางตู้เนี่ยมีปริมาณปลาน้อยมีต้นไม้เยอะมีต้นไม้ที่เติบโตเร็วพวกนี้ก็จะต้องการปุ๋ยที่มีธาตุอาหารไนโตรเจนและก็ฟอสฟอรัสเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับในส่วนของธาตุรองนะครับก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับซึ่งปกติแล้วปุ๋ยส่วนใหญ่ในตลาดนี่จะไม่มีการผสมแคลเซียมนะครับแต่อันที่จริงแคลเซียมนี่ถือเป็นธาตุอาหารที่สำคัญมากนะครับแม้ว่าส่วนหนึ่งแล้วแคลเซียมจะสามารถพบได้ในน้ำประปาแต่ว่ามันเป็นสัดส่วนน้อยนะแต่ต้นไม้ที่อยู่ในตู้ของเราเนี่ยมันมีความต้องการแคลเซียมสูงนะครับกว่าที่เราคิดมากบางทีเราก็จำเป็นจะต้องเสริมแคลเซียมให้กับตู้ไม้น้ำของเราถ้าต้นไม้ในตู้ของเรามีเยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาต้นไม้ช่วงที่มีการแตกกิ่งใหม่เนี่ยมันจะขาดแคลเซียมได้ง่ายมากเลยอันนี้ผมเจอมากับตัวนะก็เลยต้องมีการเสริมแคลเซียมให้กับต้นไม้บ้างโดยอาการก็คือยอดของต้นไม้ที่ออกมาใหม่เนี่ยจะเป็นยอดที่มีขนาดเล็กกว่าใบเก่ามากนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยมีอาการแคระแล้วก็หยุดเติบโตนะจริงคิดว่าหลายคนเจอปัญหานี้กันแล้วแหละแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับก็ส่วนใหญ่ก็คืออาการต้นไม้ขาดแคลเซียมนี่แหละซึ่งส่วนใหญ่ผมคิดว่าผู้ผลิตปุ๋ยไม่ค่อยผสมแคลเซียมลงไปในปุ๋ยกันเท่าไหร่นะครับจริงๆตัวผมเองก็ไม่คิดหรอกครับว่าจะมีแบรนด์ไหนใส่แคลเซียมกันแต่ว่าเห็นพี่ทอมเนี่ยใส่แคลเซียมในสูตรอะไรนะน่าจะเป็นวิสาบีนะครับก็ ตกใจเหมือนกันนะครับก็ไม่คิดว่าจะมีคนที่ใส่ใจเรื่องนี้กันจริงจังนะครับเอาละครับในกลุ่มธาตุอาหารกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มจุลธาตุนะครับกลุ่มนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับแม้ว่าจะมีสัดส่วนที่น้อยซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมีการผสมจุลธาตุที่แตกต่างกันมากนะ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าจุลธาตุบางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นมากอย่างเช่นโมลิบดีนัมนะครับหรือว่าโคบอลต์แม้แต่คลอรีนหรือทองแดงเองเขาก็ไม่มีการผสมในปุ๋ยกันนะครับ ก็แตกต่างกันไปครับแล้วแต่การออกแบบของแต่ละเจ้านะ ส่วนตัวผมก็แนะนำให้ดูหลักๆก็คือต้องมีเรื่องของธาตุเหล็กนะครับแมงกานีสโบรอนแล้วก็ สังกะสีอันนี้ค่อนข้างที่จะจำเป็นนะถ้ามีธาตุตามนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละใช้ได้เลย หลักๆในเรื่องของสัดส่วนธาตุอาหารประเภทของธาตุอาหารต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้นะเวลาเราเลือกซื้อปุ๋ยก็ดูตามที่ผมได้แนะนำไปนะครับ อ๋อนอกจากนี้นะครับมีคำถามจากทางบ้านถามเข้ามาเกี่ยวกับธาตุเหล็กนะครับอยากให้เจาะลึกเรื่องธาตุเหล็กหน่อยว่าธาตุเหล็กแบบไหนมันดีนะครับมีเหล็กหลายแบบมากเลยก็ต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าปัญหาอย่างหนึ่งเวลาเราจะใช้ธาตุเหล็กก็คือธาตุเหล็กเนี่ยเวลามันโดนน้ำละลายน้ำเนี่ยมันจะกลายเป็นเหล็กอิสระซึ่งจะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนกลายเป็นสนิมนะครับซึ่งเจ้าสนิมเนี่ยมันก็ไม่สามารถดูดซึมได้นะครับทำให้ต้นไม้เนี่ยไม่สามารถดึงเหล็กไปใช้งานได้ ดังนั้นเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาเหล็กมาหลายแบบเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้นะครับเช่นการใช้เหล็กคีเลตนะครับซึ่งก็จะมีทั้ง EDTA DTPA หรือว่า EDDHA ซึ่งแต่ละแบบก็มีข้อจำกัดแตกต่างกันไปนะครับ อาจจะมีเหล็กอย่างอื่นด้วยนะครับเช่นเหล็กสเตทหรือว่าเหล็กที่มีราคาสูงอย่าง ferrous gluconate นะครับซึ่งก็เป็นเหล็กที่เราใช้รับประทานกันนี่แหละพวกนี้จะดูดซึมได้ง่ายมากนะครับแต่ถ้าที่ผมศึกษามาเนี่ยก็จะพอรู้ว่าในตลาดส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเหล็กคีเลตเป็นหลักนะครับเพราะว่ามีราคาที่รับได้และก็คุณภาพเนี่ยใช้งานได้สามารถดูดซึมได้ง่ายสำหรับต้นไม้นะครับแต่เราก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินไปนะครับว่าเหล็กที่ราคาแพงกว่าจะมีคุณภาพที่ดีกว่าเสมอไปเพราะว่า เมื่อเราพูดในเรื่องของการใช้งานแล้วเนี่ยคุณภาพของธาตุเหล็กที่ใช้ในการผสมปุ๋ยเนี่ยไม่ได้มีผลต่อต้นไม้เสมอไปนะครับ เนื่องจากว่าต้นไม้ไม่ได้ดูดซึมแค่ธาตุเหล็กอย่างเดียวนะครับในการสร้างเม็ดสียังมีธาตุอื่นๆเช่นจุลธาตุบางชนิดหรือว่ากรดอะมิโนบางอย่างในการสร้างเม็ดสีด้วยในส่วนตัวของผมเองเนี่ยสมัยที่ยังพัฒนาสูตรปุ๋ยอยู่เนี่ยตอนนั้นก็เลือกใช้ปุ๋ยเป็นเหล็ก EDTA ธรรมดานี่แหละครับแล้วก็ใส่ยังไงต้นไม้ก็ไม่แดงสักทีนะไม่รู้ทำไมก็โลทาร่าเนี่ยเลี้ยงแทบตายก็ยังสีเขียวจนกระทั่งผมเนี่ยเริ่มใส่สารอื่นๆที่เป็นสารกระตุ้นในการสร้างเม็ดสีต้นไม้เนี่ยถึงจะออกมาเป็นสีแดงโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ธาตุเหล็กที่สูงเลยนะครับ เรียกได้ว่าจริงๆแล้วธาตุเหล็กเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่สุดที่เราจะใช้พิจารณานะครับดังนั้นเวลาเราดูเนี่ยอาจจะตัดสินแค่คุณภาพของเหล็กอย่างเดียวไม่ได้นะครับผมต้องฝากไว้นิดนึง ก็ถ้าจะดูให้ลองดูจากการรีวิวต่างๆนะครับหรือว่าลองใช้เองเลยก็ได้นะครับลองซื้อหลายๆยี่ห้อมาลองใช้ว่าชนิดไหนยี่ห้อไหนเป็นยี่ห้อที่เราถูกใจที่สุดนะครับ ก็ลองดูครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็อาจจะแค่พูดให้คร่าวๆแค่ตรงนี้ก่อนละกันนะอยากจะเจาะลึกเรื่องธาตุอาหารอื่นๆอยู่หรอกแต่ว่าเอาเป็นโอกาสหน้าละกันครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาอยากจะให้คลิปมันสั้นนะจะได้ฟังง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่ด้วย ใครที่สนใจอยากติดตามช่อง UREKA Aquarium นะครับหรือว่าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ หรือว่าอยากจะคอมเมนต์สอบถามอะไรอยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาอ่านคอมเมนต์ของทุกๆท่านนะครับจะมาปรับปรุงให้ดีขึ้นด้วยนะครับผม ก็วันนี้ UREKA Aquarium ก็ขอลาทุกท่านแค่ตรงนี้ก่อนละกันนะครับพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ